พ่อปู่
อืม
แต่ไหเงินไหทองแต่
เอ่อหลวงพ่อ บัวไหลลง
เงินแต่ทองก็อยู่หันมันบ่ให้เด้
องค์แม่ชีครับ อ่ามื้อนี้พ่อไหวมาอยู่
ปูสบาย
ลูกว่าอยากได้ดอกสมบัติของปู่ลูกอยากได้อะนู่นอยู่กรุงเทพฯ
เอ่อ หาแม่ชีพอดี มาถึกจังหวะ พ่อปู่บัวไหลลงองค์แม่
อยากได้หลาย
โอ้อยากได้อยากได้
ชีครับ อ่า ฟังจากปากพ่อปู่นะครับแม่
ใจเนาะ
มันจะมาได้มาสร้างเด้
ชี จากบอกเอ่อปู่ที่ลงองค์แม่ชีแม่ชีเอาให้ฟังครับ
นั่นล่ะเพิ่นเอิ้นปัจจัยสี่ ทรัพย์ในดินยาวมันเถ
จากปากแล้วครับฟังเลยครับ
บ่บ่เอาบ่อยากได้
ิดมันเป็นทรัพย์ในดินมันบ่ดีดอกลูก
บ่บ่อยากได้
อีนางน้อยเอ้
ผู้ใดเอาให้ผู้นางน้อยก็บ่เอาเด้อ
ย อืม พ่อก็สั่งนี่ล่ะพ่อสั่งอันยักษ์ผู้เหรียญไปหาเอา สมบัติพระสถานอยู่ในดินอืม
อืม
มันเป็นธรณีสงฆ์ตัวนั้นเนาะ
อืม
โอ้ยอยากได้เป็นพระเป็นเจ้า อยากได้เฮ็ดหยัง เอาผุนเอาบุญเอากุศลผุนพ่อว่า
อีนางน้อยบ่เอาดอกอีนางน้อยอยากได้แต่ปัจจัย ปัจจัยมาสร้างมาแปลง
แต่แต่รางวัลที่หนึ่งเนาะ
อืม อืม
เป็นจั่งใดล่ะปู่
โอ้ยเมื่อคืนเมื่อวานนี่ไอ้นางหน่อยเอ้ยกามันมาห้องเนาะ
กามอง
อืมโอ้ย พ่อว่า มันมาห้องอีหยังยามนี้พ่อว่า
อืมอืม
กา มันมาห้องเนี่ย
อืม
โอ้ มันมาห้อง โอ้ยมันว่า
อืม
กายอย่างมันมาห้องแล้วมัน นี่การมาห้อง สองหนึ่งเจ็ดสองหนึ่งเจ็ดสั่นมันหวา
โอ้ยแม่นบ่รอบาทนี่บ่มันสิหลอกให้อีน้อยเสียเงินบ่รอบาทนี่
จากแล้วมันมาห้องให้พ่อฟัง พ่อก็เลยว่าห่วยมันแม่นบ่ อีพ่อว่า อืม มันแม่นบ่ล่ะพ่อว่า เอา ก็ เออ บัดนี้พ่อก็เลยว่าห่วย แม่นบ่มันมันสู่ตัวกูบ่สู้ว่ามันบ่ให้กูตัวญาติตัวโยมบ่ซั่นดอกคันกูตัวญาติตัวโยมกูก็จะเป็นบาปเด้อีกามันว่าไดโอ้ย ซั่น บ่แม่นไอ้ซั่น ว้าย ผู้หมุนมันอยู่บางกอกพุ่นได้อีน้อยเอ้ยผู้บอกมันอยู่โน่นอีตู้ จะเขาสิหมุนไปยังไดแม่นบ่สุว่าบ่สุ
แม่นเด้อ จะจะเขาสิลอกบ่ลอกสิปู่
เนี่ยจักเขาสิลอกคือบ่ลอกคุณไหนหน่อยมาเบิ่งดูเลขสิบสองมึงเกิดเงินมาเบิ่งดูมึงบ่เชื่อกูก็แม่นแล้วคุณน่ะเห็นว่าเฮ็ดน่ะ
แม่นอีหลีบ่ปู่ โอ้
นะอืม
สองห้าศูนย์ตัวนั้น
อ่ะเจ้ามาทายเอาแม่เดี๋ยวเจ้าอยากได้นี่มาทายนี่นะ
เอาปู่อนุญาตแล้ว
เอามา อนุญาตแล้วลูกมา มาแสวงบุญกับทายเอาลูกนี่เห็นบ่
มันแม่นอยู่บ่
เออ ผู้ใดมาแสวงบุญทายเอาลูกทายเอาบ่มีผู้ว่าดอกป้าโทษถูกกับงามเนาะอยู่ในอันนี้เจ้า เอ้ยเอาให้กันเบิ่งบัดนี้ลูกพ่อก็ได้จังซั่นละอืม
สองห้า
หกบ่ ข้างล่าง
มันหกหรือศูนย์อยู่ข้างล่าง
ศูนย์
มันมันสองหาศูนย์บ่
สองห้า หกมีหา
มันตกมันหยังมันเลขหกเลขหาไปอยู่กลาง
อืมหาแท้
สองห้าศูนย์
มันสองแล้วมันหาแล้วมันก็
ศูนย์บ่มี
มันศูนย์บ่แม่นบ่
ศูนย์บ่มีหาบ่มีหัว
ข้างล่าง มันศูนย์บ่แม่นบ่ แม่นบ่
ตัวเลย
สามตัวเลยครับสามตัวเลยครับ
สามตัวตัว
อืมอืม
แม่นบ่ล่ะ แม่นศูนย์มันเป็นหก
ว่ามันหกนะเนี่ยเพราะว่ามันมันมันมีหางกันขึ้นอยู่
ดูให้ดี
อยู่ในคลิปอยู่นะครับผม
เดี๋ยวคิดบ่คิดบ่รู้ละ โอ้ยศูนย์คักๆเลย
ศูนย์กับศูนย์เนาะเอาไป
อย่าขัดกันไปนำกันเด้อ
ก็แล้วแต่หรอกว่า
ครับว่า เอาศูนย์กับศูนย์นะครับ
แนวเขาเขียนไว้ในในนั่นเนาะ
อืม
ไปจะไปฮู้มันร้อยอันมันก็มีร้อยคนเด้อ ข่อยบ่ค่อยเชื่อเท่าใดแนวมัน
ว่ามัน มันมันโศกไผโศกมันตัว
อืมแต่ดวงไผดวงมัน
อืม คันคุ้มดีก็ให้ดีได้อีน้อยเด้
อ่าคุณยายว่าสองหาศูนย์นะครับ
อ
ฮะ
แต่ว่าอยู่ในคลิปนี่มันเป็นสองหาหก
ผู้บอกแม่ซี่มันนั่งเดี๋ยวอยู่ต้นบักกอกนี่บ่ต้องไปไกลดอก
เออเอาสองห้าหกกับห้าหก ก็แล้วแต่
ครับ
ให้ส่วน
เนาะ เอออีน้อย
นั่น ลืมเอิ้นเฮ็ดกอก
กูสิบอกกูสิบอกพ่อสิบอกมึงเด้อบาดนี้น้อยเด้อ
เออ
ตั้งไว้นี่นะ
บ่ไปบอกแม่ซีนั่งอยู่ไกลดอกมานั่งเอาอยู่ต้นกอกนี่พ่อว่าฮอดบุญมีมันสิได้ดอกพ่อว่าแม่เออเอามานั่งเอาโลดต้นกอก
เออ เออ
วัดเฮาวัดเฮาอยู่ไสเฮาก็นั่งเอาอยู่หั่นล่ะอย่าไป อย่าไปว่าผู้อื่นดีเถอะเอาวัดเฮานี่ละอืมวัดเฮากำลังสร้าง อืม
อยากให้มันสร้างอยากให้แล้วอยากได้เงินมาสร้างไอ้
ปล่อยมือบ่สั่น
จอมเจดีย์นี่นะ
เมื่อกี้นี่มือสั่นปวด
อืม
แม่นบ่
ครับมือสั่นปวดเมื่อกี้นี่
หืม
มือมันสั่นเมื่อกี้นี่ งอกงอกงอกอยู่
อืม
แล้วแต่ดวงของเจ้าแล้วแต่ดวงของไผ
ครับครับแล้วแต่ดวงไผดวงมันเนาะ
เออว่าเพิ่นข่อยเนี่ยบ่ค่อย
อืมอ้าว
ธูปนี่ข่อยบ่ค่อยเชื่อ
อ้าวพอพอว่าอันมาพอผัดได้จังซั่นล่ะอีกามาห้องว่างซั่นล่ะ
อืม
อืม โอ้ย ยังยา
ห้องไว้จังไดกับคุณแม่
อืม
ปู่บ่แม่นคุณแม่
ปูปูปู
โอ้ ปู่
ปู
ปู่ตัวนั้น
ผู้อะไร
ปู่นั่นน่ะเพิ่นมา
อันปูบ่หลายนี่ล่ะปูไหลอ่ะ
ครับครับ ครับปู่บ่เลย
เออ
ห้องวางได้กับปู่
ปู่บ่ไหล
อืม สองหนึ่งเจ็ดมัน
อืมสองหนึ่งเจ็ดว่าซั่นแต่ว่า
อืม อืม อืม
อีกาห้องนะครับเด้อสองหนึ่งเจ็ด
พ่อปู่บ่อยากได้สีไหมท่าบ้านบ่
อืม ว่า
ว้ายไอ้ยักษ์คู่สบายสิเฮ็ดให้กูอยู่ตัวบังหัน อืม
แต่ว่านี่เลขถูกนะครับเด้อโปรดใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับ
ยักษ์คู่สบายว่า พุ่นละเด้ อสิเฮ็ดให้อยู่แล้ววะอืม
ใช้วิจารณญาณการรับชม
บ่แม่นบักสะลือบ่ปู่
อืมแล้วบอกเจริญละก็บ่เอิ้นแต่บักหำ
อืม
อืม
คือเป็น
นี่เด้อเทียนเอามาถวายเราเด้อนี่เด้อ
เจอวาดโธ่
นี่
ป้าดโธ่อีน้อยมึงก็เอามาหลายแต่มึงมึงสิบ่ให้กูสิกบ่
เนี่ย ให้จุโอ้ยใส่ซึกไปใส่
อืม
มึง
บ่อยากให้กูสิกบ่มึงก็เอามาหลายแท้เตี้ย
ยามมื้อแลงไก่อีเตี้ยมาจุดให้ปู่ก็นั่งภาวนาทำไม ปู่ก็ว่าอยากอยากปฏิบัติเด้
หลายมือ
ผู้อยาก
ว่าอยากปฏิบัติก็
ปฏิบัติ นั่งจำศีล
เออ
อาศัยอันอีเตี้ยแล้วอาศัยอีแม่ชีเตี้ยล่ะ
จำศีล
เอออาศัยเขาน่ะ
โอ้ มื้อเช้านี่มันเบรกแตกกูเลยหัวว่าซั่น
ไม่หยังล่ะ
อืมอืมจ้ามันเบรกแตก อืมกูหัวขวนปะโธ่อีเตี้ยมันเบรกแตกตัวนี่กูว่า
เอ้า
เป็น
เบรกมันแตก
บุญของพ่อไว้ครับมาฮอดพอดีเลยคุณแม่กำลัง
อืม
ทำพิธีพอดี
มันมันบ่มันมันไอ้ แม่ว่ามันมันบ่อุเบกขาแม่แม่ว่า
<laughs> มันเลยเบรกแตกสิ
เออมันเบรกแตกมันบ่อุเบกขาแม่ว่า
บ่คือบ่คืออีนางน้อยตัว
อืมก็ดีดีคือกันนั่นล่ะเออบักหามเอ้ยมาถ่ายเอามาเบิ่งเอา
อันนี้อยู่กับปูนะครับเอออันนี้อยู่กับปู
อืมเฮามาด้วยความบริสุทธิ์ใจเฮา
อืม อ่า ปูบัวไหลอืม
เออมีโชคมีลาภก็เฮ็ดไป เฮ็ดบัดไป
พอไว้พอไว้ตั้งใจ
อืม
คือว่า
ว่ามาจังไดก็ตั้งใจมากนะครับรอฟัง
อืม คือว่าอันนี้นั่น
เฮาบ่ได้ไอ้นั่น
ข้อยสิบอกให้เจ้าฟังเด้อ
ครับ
อันนี้ต้องซื่อสัตย์เด้อวัดนี่
ครับ
คันสมมติว่าเจ้าจะได้โชคได้ลาภเจ้าได้แสนหนึ่งเจ้าก็บอกว่าเจ้าได้แสนหนึ่ง เจ้าสิทำบุญเท่าไรเรื่องของเจ้า
อืม บ่จักบาทพ่อก็บ่เอาดอกลูกพ่อเอาตั้งแต่บุญกุศลเท่านั้นล่ะพ่อว่า
บ่ให้โกหกเพิ่นบ่ถามเอา แต่ว่าให้เว้าความจริง
พ่อว่าเอาแต่บุญแต่กุศล
อืม เอาแต่ความจริง
ตั้งแต่ปางที่ตั้งแต่ไอ้
เว้าแต่ความจริง
ตั้งแต่ยาคูสบายนี่
คันว่าขาดทุนมันก็ขาดไปตลอด
แม่นแม่นคุณแม่แม่น
อืม
ผมรักษาศีลห้าผมบ่เคยโกหกเคย
อืมตั้งแต่อัน
ศีลห้านี่มันรักษาบ่ค่อยได้หรอกศีลแปดมันรักษาได้อยู่
ศีลพุทธก่อนที่รักษาศีลแปดต้องรักษาศีลห้าก่อนครับ
ศีลห้าบ่มีไผรักษาได้
อืม
ศีลห้าข้อนี่พยายามรักษาให้ได้
บ่บ่บ่มีไผรักษาได้ เป็นหยังจังว่ามีสารักได้มีข้อหนึ่งที่คนรักษาบ่ได้
มุ
โกหก
มุสา
อืมอืมอืม
อืม คือว่ามีเงินอยู่ในกระเป๋านี่ มีอยู่ หันเขามาขอว่าบอกกูบ่มีบอกกับตัวแล้ว
อืมอืมอืม
บ่มีผู้ใดหรอก
เอ้ยอีน้อย
อันนั้นเป็นบางคนนะครับเด้อ
เออกูกู
บ่เป็นบางคนล่ะทุกคนเลยล่ะ
กูแห้งตัวดีจ้ะ
สำหรับผมบ่มี
อืม
อืมกูแห้งตัวดีจ้ะ
พระกับตัว
อืม อืมกูกูแห้งตัวดี
อืม
ทันตัวกูนี่โอ้
พระให้เลขให้เฮามันบ่ถือกับเพิ่นก็โกหกเขาแล้ว
ยกูตัวหลาย
เข้าใจบ่
อืม มันคือจังซี่ล่ะกูก็ย่านคือกันละสู
นี่แหละ
กูก็ย่านศีลห้าคือกันนั่นละวะ
บ่อันนี้บ่ <laughs>
ห้ากูตัวสู
อีน้อยมาเบรกเป็นบ่ปู่
ห้า อืมอย่าอย่าเฝ้าเบียดหลายไว้หลายแม่อีน่ะ
บ่บ่เบรกดอกปู่อันนี้มันแล้วแต่บุญวาสนาดอกเรื่องพวกนี้
อืม อืม
คือว่าคำที่ออกจากปากของเฮานั่น
เออ มัน อืมเฮาบ่แม่น
มันมี
ปู
อืม
ห้าพ่อบอก
คันได้คันเขียนตัวใดก็ไปบอกอีหลาอยู่บ้านนะเด้อปูเด้อ
เขาไปลอกเฮ็ดจังไดล่ะสู
อืมคันเขาบ่ล็อกมันก็สิออกของปูนั่นล่ะ
อืม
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 ปู่ก็บอกเขาว่ากูขอซะสวยกูขอสร้างแน่ก็บอกตัว
บอกบอกอยู่บอกอยู่ก็บอกอีเนตมันอยู่
อืม อืม
ก็บอกอีทุ่มก็บอกอีเนตอยู่
อืม
อืมอีเนตมึงมึงไปเมืองกรุงเทพได้มึงก็ไปขอตัวนะอีเนตว่างไดซุมื้อมันบ่คือแต่กี้มันยิงอหย่างบุมันว่า
เขาออก
อืมอืมบ่รู้จัก
เขาฮอกไว้
อืมอีเนตมันว่า
บ่คือแต่กี้แม่นอยู่เนาะ
อืม
แต่กี้มันบ่ล็อก
คือว่ามื้ออื่นนี่อีน้อยสิบ่ได้มาอีน้อยเดี๋ยวเอามาไว้มื้อนี้
มือมืออื่นมืออื่นเป็นมือวันพระตัว
เออก็นี่ได้ติบเขาเอามาไว้ให้เราได้นี่
โอ้
เออ
เนี่ย
มื้อนี้มันโกนโอ้แสดงว่ามาพ้อปู่พอดีตัวมันโกน
เออ โอ้ยคักบักหำเอ
มันบุญบุญแท้ๆบุญ้แท้ๆบุญแท้
ยดีคือกันลูกเออ
มาแต่ไสล่ะ
อนุโมทนา
ๆผมอยู่ในอุดรนี่แหละครับผมอยู่วัดธรรมเสนาอยู่บ่แม่นอยู่วัดครับอยู่อั่นข้างวัดธรรมเสนา
มืออื่นเป็นมือวันพระ
เสนาทางไหน
เอ่อซอยสันติครับ
เออสันติ
ซอยสันติ
ครับ
อ๋อ
ครับหมู่บ้านมั่นคงครับ
อืมม่วนมันกุ้ม
ครับ
ทางตลาดหนองบัวนั่นตั่วนี่
โอ
ตลาดหนองบัวนี่แหละ
ซอ้ยสันติทางตลาดหนองบัว
คุณอืมคุณละไอ้ข้างข้างโรงเรียนบ้านม่วงบ้านอีหวานคุณละ
ครับครับ เกือบฮอดครับเกือบฮอดบ้านม่วง
อืม อืม
แถวบ้าน
เออ
อืม
แม่หวาน
อืมตะกี้ตะกี้อีหวานมันสอนอยู่หันละอยู่ข้างโรงเรียนบ้านม่วง
คือว่า อันนี้ แม่สิเว้าประวัติให้ฟังเด้อ
ครับ
ผู้ใดก็สร้างคันบ่ซื่อสัตย์นี่หมดเลยหมดทุกคนเลยรวยก็เบิด
ครับ
น้อยก็เบิดหลายก็เบิดคันเฮาซื่อนี่มีกินไปเรื่อยๆ
บ่แม่